สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา reaction คลิปลิซ่าในรายการ Youth With You Nine Girl หรือผมเคยเห็นผ่านๆเป็นรายการ Idol Producer นะครับ แต่เหมือนเขาจะชื่อว่ารายการ Youth With You Season สอง นะสำหรับรายการนี้เนี่ยผมก็ได้ดูไปถึง สี่ อี พี แล้วนะครับ และดูเหมือนว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปจาก อี พี ที่ ห้า นะครับ เพราะผมไม่เคยเห็นมันมาก่อน เอาเป็นว่ามันเป็นคลิปลิซ่าทำหน้าที่เป็น mentor คอยฝึกเด็กฝึกนะครับ จากรายการจีนนะเป็นรายการคล้ายๆกับ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของเกาหลีแหละ จะเป็นยังไงไปดูกันครับ ลิซ่ามาเป็น mentor นี้ ต้องน่าสนใจแน่นอน เปิดรายการได้สวยมากครับ สวยจริงๆ
ว่ามันเป็นครั้งแรกในการโชว์เป็นเวทีแรกของเขาที่จะโชว์ให้พวกเราดู ซึ่ง of course เขาต้องตื่นเต้น เรา ไม่ได้อยากจะก็คืออยากจะไปโฟกัสที่คลาสอันนั้นมากกว่าค่ะ
Of course เขาต้องตื่นเต้น ผมชอบที่รายการนี้ให้ลิซ่าพูดภาษาไทยนะ
接下来他们是不是要受苦了？一点点。
อีเตียนเตียน เด็กฝึกทุกคนน่ารักมากนะครับ ถ้าที่ผมดูมานี้เด็กจีนมีความสามารถนะ มีทั้งใบหน้าที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ความสามารถที่โดดเด่น
Hi.
นี่ฮาวเราชื่อ สวัสดีค่ะด้วย น่ารักเชียว
สวัสดีค่ะ Ready to show me?
Ready to show me
Yes. Let's do it.
Yes คนเดียวเลยนะเมื่อกี้อ๋อผมจำเธอได้ผมจำเธอได้
Five, six, seven, eight. One, two, three, four, five, and six, and seven, eight.
เฮ้ยผมจำไม่ได้ว่ากลุ่มนี้เลือกเพลงอะไร
You do this, but you do this. So make sure you do the hand
อ่า
like this, okay? One more time.
ต้องเลือกสักอย่าง
Five, six, seven, eight.
เขาสังเกตรายละเอียดมากเลยนะลิซ่า เพราะจำได้ว่ากลุ่มนี้มีเด็ก
One, two, three, four.
A สองคนเนี่ย
Seven, eight.
When you do this,
ลิซ่านี่ no no no
don't bend your knee.
don't bend your knee no no no
You have to make sure you're doing this.
โอ้
Yeah, and more.
จริงๆมันยากนะครับนั่งดูกระจกเนี่ย
More down.
แล้วก็ ดูเด็กฝึก
Yeah, cool. One more time, please.
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคนเต้น
One, two, three, four, five.
แล้วก็แบบต้องดูตั้งแต่หัวจรดเท้าว่ามันพร้อมกันแล้วก็ถูกต้องหรือเปล่า
You keep messing up.
โอ้
Five and six.
Three, four, five,
โอ้คนนี้เป็น A นะ
and six.
คนที่พลาดเนี่ย
It's too slow.
สองคนนี้เป็น A นะครับ
One, two, three,
เมื่อกี้มีจังหวะแบบ
four, five, and six.
ห้าหก five and six
Mm-hmm. One, two, three, four, five, and six.
เมื่อกี้เขาช้าไปหน่อยแต่ตอนนี้
ที่สอนแบบนั้นเพราะว่า
ตอนนี้เขาพร้อมมาแล้ว
หนูอย่างที่บอกอะค่ะว่าหนูผ่านการเป็น trainee มาก่อน ห้า ปี ซึ่งตอนนั้นก็คือหนูก็จะเป็นคนที่คอยเช็คไลน์เช็คอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะบอกเขาต่อว่าถ้าจะซ้อมอะต้องซ้อมแบบนี้ไม่ใช่ซ้อมแบบผ่านๆไปอะไรเงี้ยค่ะ ต้องซ้อมให้มันเหมือนกันจริงๆแล้วค่อยผ่าน
คือถ้าเกิดว่าใครติดตาม วาย จี มานะครับ ก็จะเห็นคลิป Who's That Girl นะครับ เราก็จะเห็นลิซ่าตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับ เมื่อประมาณหลายปีที่แล้วแหละ ผมก็จำไม่ได้ว่ากี่ปีมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นคลิปแบบลิซ่าเต้นนะจะเป็นโฟกัสว่าลิซ่าเนี่ยเต้นดีมากนะครับ ในคลิปนั้น ในคลิป Who's That Girl ของ วาย จี ที่เคยปล่อยออกมาเมื่อนานมาแล้วนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าลิซ่าเนี่ยฝึกกับ วาย จี มาหนักมาก วาย จี นี้ขึ้นชื่อเรื่องฝึกหนักอยู่แล้วนะ แล้วก็ฝึกมาหลายปีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผลงานของเขาที่ออกมานะครับ มันก็เลยเป็นเหมือนแบบ เป็นแบบความตั้งใจสิ่งที่เขาแบบตั้งใจฝึกซ้อมมาตลอดหลายปีที่ผ่านมามันแสดงผลมาเป็นตัวเขาเป็นลิซ่าในทุกวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณ วาย จี เหมือนกันนะที่ปั้นลิซ่ามาแบบนี้ แต่ก็หลายคนก็บ่นนะทำไมไม่ comeback สักที แต่ผมว่าช่วงนี้ comeback ไปก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดี
所以老师您是
แต่มันก็ควร comeback เหมือนกันนะ
อืมของหนูเหรอคะ
เมื่อกี้เขาถาม perfectionist ไหมลิซ่าก็
Okay, okay, okay.
ถ้าเรื่องเต้นนี้ลิซ่าต้องยกให้เขาจริง
Down, you more down. Everybody more down except her.
แต่จริงๆ นอกจากการเต้นแล้ว แล้วก็แรปเนี่ยลิซ่าก็ร้องเพลงได้อยู่นะ
排练的时候，就是都必须要追求完美。三四。
Okay, wait. I feel like you guys can do more. Like more.
You guys can do more.
More.
เราจะสังเกต
You have to make sure that you're like same level.
เห็นว่าลิซ่านี้ชอบความแบบ คือทุก อย่างนี้ต้องเป็นแบบ
It might be hard, but if you do the right, you'll look amazing.
เป๊ะๆเพื่อความสวยงาม คือจริงๆรายละเอียดเล็กๆพวกนี้เนี่ยถ้าทำออกมาดีมันก็จะแบบ
Okay.
มันก็จะดูดีขึ้น จริงๆอย่างที่ลิซ่า
Well, I feel like you don't have to do hands like this.
บอก
You don't have to. It looks too dull.
Don't have to
You know what I'm saying?
look to do โอเค มันก็เยอะเกินไปจริงๆ
So just
แหละ
more like more like this.
โอ้ลิซ่า
แล้วแฟนๆเขาคงไม่ได้ดูแบบ
เมื่อกี้เราเห็นบ่อยๆเวลาเดินบนเวที
สองสามรอบอะไรเงี้ยเขาคงดูแค่รอบเดียว ซึ่งคุณจะต้องเป็นคนที่ shine ที่สุด ปกติซ้อมด้วยกันวันละกี่ชั่วโมงคะ
集体练习时间差不多六个小时左右。
ยูจะต้องซ้อมเยอะกว่านี้ ถ้าเขานอน ถ้าเขาหลับ หรือถ้าเขาพักอยู่อ่ะคุณพวกคุณห้ามพักห้ามหลับเลยค่ะมีความรู้สึกว่าถ้ายูจะไปแข่งกับทีมอื่นอ่ะ มันเป็นเวลาเข้าออกก็คือต้องไปถึงเที่ยง แล้วก็อยู่จนถึงเที่ยงคืนค่ะ ซึ่งซึ่งหนูก็ซ้อมถึงตีสามตีสี่ตลอดเลย
คือต้องเข้าใจนะครับว่าระบบการฝึกของเกาหลีนี่มันโหดมากจริงๆนะ ผมไม่รู้ว่าค่ายอื่นเป็นไงนะ แต่ วาย จี ฝึกหนักมากนะครับ ก็อย่างที่บอกอะลิซ่าฝึกวันละ สิบสอง ชั่วโมงเลยใช่หรือเปล่า เห็นบอกว่าตารางเวลาคือเข้าเที่ยงออกเที่ยงคืน แต่ก็ลิซ่าถึงขนาดนั้นขนาดฝึกไป สิบสอง ชั่วโมงแล้วเราก็ยังต้องฝึกต่อถึงตีสามตีสี่จนมามีแบบลิซ่าในทุกวันนี้นะครับ บางคนก็อาจจะบอกว่าอุ้ยฝึกเยอะไปหรือเปล่า มันก็เยอะไปจริงๆเลยนะครับเอาจริงก็พักบ้างก็ดีนะเพื่อสุขภาพ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ ความ perfectionist นะ การที่จะแบบจะมาเป็นตัวเราในทุกวันนี้เป็นไอดอลแต่ละคนนะ ไม่ว่าจะเป็น Winner Icon Blackpink หรือว่า ทเวนตี้วัน หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องผ่านการฝึกหนักมากันหมดนะครับ แล้วก็ Big Bang ด้วยนะ ซึ่งก็อย่างว่าแหละครับ ต่อให้เราแบบเก่งแค่ไหนก็ตามนะครับ ความสม่ำเสมอสำคัญ พักจินยองใน เจ วาย พี ก็เคยพูดครับ ขนาดเขาร้องเพลงดีขนาดนั้นเขายังวอร์มเสียงทุกวันยังมีการฝึกเต้นอยู่ตลอดนะครับ ก็คือแบบต่อให้เราเก่งแค่ไหน ยังไงซะเราก็ต้องฝึกซ้อมอย่างหนักอยู่ดีนะครับ แต่มันก็ไม่ต้องหนักขนาดนี้ตลอดไปก็ได้นะจริงๆแล้วเนี่ย
ว่าโอกาสเนี้ยมันไม่ได้มี
ก็อย่างที่ลิซ่าบอก โอกาสนี้มันไม่ได้มีแล้วก็ ตัดจบ
It might be hard, but it's worth it.
It's worth it. It's worth really worth. So ก็อย่างที่ลิซ่าบอกนะครับ เมนเทอร์ลิซ่าของเรา จริงๆ ผมว่าไม่ได้ดุมากขนาดนั้นนะ ถ้าเทียบกับอย่างฮอนซอกในรายการ Who's Next ก็ลิซ่าก็ถือว่า drop ลงมาหน่อยนะ ถือว่าเป็น วาย จี ที่แบบดู
ว่า
อ่อนโยนขึ้นมานิดนึงนะ
มันเป็นครั้งแรกในการโชว์เป็น
คุณครูลิซ่าของเราก็ยังมีความประนีประนอมอยู่บ้างนะครับ ถ้าเทียบกับคนอื่นใน วาย จี นะ ก็ตามสไตล์เขาเลยครับ แต่ว่าฝึก สิบสอง ชั่วโมงมันก็เยอะเกินไปจริงๆนะ ตีสามตีสี่นี้ลิซ่าได้นอนบ้างหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็ยังว่านะครับ มันเป็นอาชีพเขา
Four, five.
You keep messing up.
ว่าแต่จริงๆผมชอบคนนี้มากเลย เขาชื่ออะไรนะ
段小薇。
ก็อย่าลืมไปดูรายการนี้กันนะครับ Youth With You ลิซ่าของเราเป็น mentor นะครับ
สวัสดีค่ะ
สามารถดูได้ใน ไอชี ผมเรียกถูกหรือเปล่า
爱奇艺。
ก็ผมก็ดูไปสี่ตอนแล้วนะ เอาเป็นว่าถ้ามีคลิปอื่นๆอีกผมก็อาจจะมา reaction นะครับ ถ้าผมไม่ได้ไปดูก่อนนะนะ